มาเดี๋ยวต้องออกนะ
นั่งนั่งนั่ง มือประสานที่ทอยไว้
นี่เลยออกมานี่เลยผู้หญิงออกมานี่เลยออกมานี่เลย
เอาแค่ผู้หญิงออกมา
ช่วยออกเลยครับ
มือมา
มานี่มานี่มานี่
มีอะไรในตัวไหม
ได้ยินแต่แรกใช่ไหมไม่เปิดใช่ไหม
ทำไมอยู่ข้างใน
นั่ง
ทำไมไม่ออกมา
กลัวครับพี่ เขาบัตรประชาชน
เอาเออรอก่อนรอก่อน
ชื่อถามชื่อ
เอาขึ้นทางไหน ขึ้นทางไหนวางขึ้นทางไหนขึ้นโลก พี่ดิวเหรอพี่ดิวย้ายรถ เดี๋ยวพวกผมจะไปที่สอนอบางใหญ่ก่อนพี่ดิวไป
น้องนั่งกลาง ใครไปด้วยรถมา พี่รถมา ใครที่ไม่มีรถมามา
ได้ยินแต่แรกใช่ไหมไม่เปิดใช่ไหม
ข้างในมืดนะ
เอา รอก่อนรอก่อน